ทำให้เราสามารถรักผู้อื่นได้เพราะฉะนั้น ประสบการณ์กับพระเจ้าพ่ออยากจะถามนิดนึง จักรยานหนึ่งล้อ จักรยานสองล้อ จักรยานสามล้อ อันไหนมีความมั่นคงกว่ากัน หนึ่งล้อหรือสองล้อหรือสามล้อ สามล้อใช่ไหมฮะ เพราะเปรียบเทียบอย่างนี้โปรเตสแตนต์มีกี่ล้อ พอเปรียบเทียบว่าถ้าเขาเน้นพระคัมภีร์อย่างเดียวก็มีล้อเดียว แคทอลิกมีกี่ล้อ สองล้อมีธรรมประเพณีกับพระคัมภีร์ ยังมั่นคงไหม ก็ในระดับหนึ่ง แต่ที่มั่นคงที่สุดก็คือล้อที่สาม ล้อที่สามคืออะไรประสบการณ์ส่วนตัวเรากับพระเจ้า เราเราคิดว่าเรามีไหม มีสิถ้าไม่มีมันไม่นั่งอยู่ตรงนี้หรอก เราไม่สบายใจเราไปวัดสวดเราก็จิตใจเราสงบนี่เราสัมผัสกับพระแล้ว เมื่อเราตรงนี้สำคัญทำไมศิษย์ ยอมสละอัครสาวกทำไมอัครสาวกจึงยอมสละชีวิตให้กับพระเยซูเจ้าและพระอาณาจักรและคำสอนของพระองค์ได้ เพราะอะไร เขาได้สัมผัสกับพระเยซูเจ้าใช่ไหมใช้เวลาคลุกคลีอยู่ด้วยกันถึงสามปี แล้วเราก็มีโอกาสเหมือนกันแต่แน่นอนไม่ได้เป็นส่วนตัวในแง่ที่ว่าเจอตัวต่อตัวเป็นที่เป็นไอ้ร่างกายแบบนี้แต่เราสัมผัสพระองค์ได้ไหมได้เราไม่สบายใจอย่างที่พ่อบอกไปวัดสวดสบายใจเราอยู่ในอันตรายสวดขอพระคุ้มครองเราเราก็รอดปลอดภัยไปนั่นแหละเราสัมผัสกับพระแล้ว แล้วเราเอาสามารถเอาพระคัมภีร์กับพระวาจามาไต่ตรองดูว่าไอ้ประสบการณ์ที่เรามีมาจากพระหรือจากปีศาจ เนี่ยเพราะฉะนั้นการมีประสบการณ์กับพระจึงเป็นสิ่งที่สำคัญและพ่อมาเน้นตรงจุดนี้เพราะอะไร คนที่จะฝึกจิตภาวนาได้คนนั้นจะต้องมีความรักต่อพระจริงๆ เพราะอะไรรู้ไหม เราเคยพวกเราเคยฝึกกันบ้างใช่ไหมฮะ หลายครั้งเรารู้สึกมันเสียเวลาไหม บางครั้งเราอาจจะเสียเวลาสมมติถ้าเราไปทำงานอย่างอื่นเราอาจจะได้ใช่ไหมยุบหนอพองหนอเยซูเยซูหรืออะไรก็แล้วแต่ใช่แมนตราบางทีเรารู้สึกว่าเสียเวลาไป แต่จริงๆแล้วเราคิดว่าเสียเวลาไหม ไม่นะครับ เราเคยเห็นเมล็ดพืชที่เราปลูกเคยเพาะเมล็ดไหม เวลาก่อนที่มันจะงอกโผล่ขึ้นมาเนี่ยมันอะไรอะไรเกิดขึ้น อะไรที่เกิดขึ้นอยู่ในใต้ดินของกับเมล็ดรากใช่ไหมฮะรากมันก็จะชายไปทั่วใช่ไหมจนกระทั่งแข็งแรงแล้วมันถึงจะแทงยอดขึ้นมาใช่ไหม การฝึกจิตภาวนาเป็นแบบนั้น ดูเหมือนว่าอาจจะเสียเวลา เราไม่เห็นมันเติบโตสักทีไม่เห็นมีการเปลี่ยนแปลงแต่รากลึกๆเปลี่ยนไหม เปลี่ยนมันกำลังเติบโตแล้ววันหนึ่งมันจะโผล่ยอดขึ้นมานะครับตอนนี้เพราะอย่างเพราะฉะนั้นคนที่มีความรักกับพระจริงๆจึงสามารถจะพยายามฝึกจิตภาวนาได้อย่างดีนะ